อันนี้เริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น
อากระถ่าย
มันยังขยายอ้อมันยังอะไรเห็นนะมันขยาย
อย่ามาเนียงกันเล่น เนียงเนียงเทียนและเนียงให้เนียงให้เป็น ถ้าเนียงบ่เป็นละมันบ่เป็นสาย
อ่ะกราบทักทายแล้วก็สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาเบิ่งมาชม เฮิงและมีได้ลงคลิป หยะนำเวทนำงาน เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเดินทางเข้าไป เตรียมบุญประจำปีของ บ้านภูไทเอง กำหนดการบุญประจำปีของบ้านภูไทในปีนี้ก็จะเป็นวันที่ 14 15 เมษายน ตรงกับวันสงกรานต์พอดี เดี๋ยวมื้อนี้สิพาท่านทั้งหลายไปเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานบุญ ประจำปีของ บ้านของบ่าวผู้ไทยเอง ธรรมเนียมประเพณีผู้ไทย บ้านคอยบรรยากาศสิเป็นแนวเลอเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกัน ไป อากาศมื้อนี้นี่ร้อนขนาดเลย อากาศอึมครึมโหม ร้อน มื้อนี้ก็น่าละร้อนศีรษะอยู่ ไปเดี๋ยวเรามาลงไปวัด เส้นทางจากวัด เส้นทางจากเฮิรนไปสู่วัดก็มี ที่ไกลเข้าไปเลย นี่เป็นเส้นผ่าบ้านได้ นี่ฮอดละวัดบ้านนาวีเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นเตรียมการเตรียมงานก่อน เสียงสะท้อน เอามาแต่สิเลยไหม มาแต่สิเลยไหม ก่อนึงไหม อันนี้ก็ได้เป็นของเก่า เอาของเก่ามา แก้ เอามารื้อแล้วก็สีเอ็ดใหม่เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศของ บรรดาพ่อบ้าน มาตัดไม้ไผ่เอ็ด กระยอง เอ็ดลูกกษัตริย์ เดี๋ยวคอยย้ำประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวให้ท่านผู้ชม งานบุญประจำปีของวัดบ้านนาวี ปีนี้จัดขึ้นในวันที่14และก็15เดือนเมษายน 2568 ปีนี้ก็ครบรอบอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ การเตรียมการเตรียมงานในมื้อแรกมื้อนี้ อันนี้บรรยากาศอยู่วัดบ้านนาวีเฮา สำหรับปีที่แล้วนี่มีถ่ายลงไปอยู่ คลิปหนึ่งบรรยากาศใน งานแห่บุญประจำปีของวัดบ้านนาวี พี่น้องอย่าไปเบิ่งกะ กดตัวไอข้างบนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ผู้เฒ่าผู้แก่ กำลังจักไม้ ที่จะสานกระยอง ส่วนจุ่มนี้ก็สิเป็นเอ็ดวงกษัตริย์ สังเกตจะเป็นวง
เอาไปเดี๋ยวไปจี เอาไปจีแล้วมา
อันนี้นะตี บ้านวายบ้านนั้นน่ะ
เอาไปโคตรเจ๊งไปเขาเจ๊ง
นี่คือรูปร่างของกษัตริย์ ที่กำลังจะประกอบ ส่วนอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วลักษณะหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้ เดี๋ยวก็จะไปติดกระดาษเงินกระดาษทอง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วได้กระยอง
วันที่11ยังไม่ได้รถอ่ะ
วันที่เท่าไหร่วะ31ก็คือ3ทั้งหมดที่31ไป
โต๊ะคนนี้
แรกกระเป๋าเลย
ไปโต๊ะคนนี้
เดี๋ยวภาพมาเบิ่งมอง แม่บ้านเพิ่นเอ็ดสีผึ้งสีเทศว่าเป็นอะไร ที่จุ่มหนึ่งของวัดนี้เฮาสิพาท่านทั้งหลายมาเบิ่ง คณะศรัทธาของแม่บ้าน เพิ่นกำลังสี เทน สีแล้วบ่
เอา กำลังอันนี้ เริ่มแรกเริ่มต้น
อันนี้เริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้นอ่ะแล้วนะอยู่ผู้ ไปตามขั้นตอน ตอนนี้เนี่ย โนดเพิ่ม นี่ไฟลูกละไฟลูกนะ ไปเยี่ยมอยู่กับลูกคนมีไฟคนมีไฟ
จักหน่อยก็ทั้งเฮือทั้งขันข้าวแล้วติ
จักจะเบาไอ้เผือขวัญกับขวัญบางไหน ไม่ง่ายอย่างที่
เทศซื้อบ่นี่บ่
ใส่เข่งกับเข่ง ฮะ
โอ้ว่าเทศธรรมศาสตร์
พึ่งแท้
บ่
พึ่งธรรมศาสตร์ โอ้ย
แน่ร่อนละ
รุนแรงถ้าเธอนะ เอามาเท
อันนี้เป็นขั้นตอนแรก อันนี้แห่งอโลเนาะ ว่าเต่านี้ว่าเอ็ดโล <laughs> มันได้แล้วไหวบ่
กันบอกกันนะ กันทำไม่ได้เบิ่งการให้ทันมี
หืม ไม่เปิด
ล่างเส้นกราบเล่นโยกของเพิ่นเอาไว้เลย
อากะถ่าย ถ่ายเบิด
เขาเอ็ดวงแดงไว้ได้
เอาเทนมาเอาเทนก้อน เอาเทนเป็นก้อนมา ที่ความร้อนเพื่อที่จะให้ เทนนั้นอ่อน เดี๋ยวสิมีขั้นตอนต่อไป ถ่ายบรรยากาศเธอ พี่น้องท่านทั้งหลายเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนไป เอาเสือมือเลยมีฮ้อนวะ
ฮ้อนอยู่
มีฮ้อนวะ
ฮ้อน
ติดไฟไว้แล้วมันแข็งแล้วมาไปไม่ได้
อันนั้นบ้านเฮาคือเอ็ดอันเดียวกัน เงินกับทอง
หลายวงขนาดเลยเนาะ นี่น่าจะเป็นขั้นตอนการปั้นนะ ปั้นเทน จะสังเกตเบิ่ง เห็นคู่หน้าคู่ตา ยังมีเห็นว่าผู้มีมาเนาะ
เนียงเนียงกันละอย่ามาเนียงกันเล่น เนียงเนียงเทียนและเนียงให้เนียงให้เป็น ถ้าเนียงบ่เป็นละมันบ่เป็นสาย
เอาตักเด่น มัดจะก็ได้ เอาเสื้ออันนึงเลยมัดเอาเสื้ออันนึงเลยมัด
เย่เพอดีป่ะ เฮ็ดกินบ่
แล้วนี่ก็กิน อันนโมละพี่ละ นี่เอาค่อยนี่เจ้าคือสั้นแท้ เอากับว่าไอ้สั้นเต้นน่ะของเขานะ ครบครึ่งแล้วได้ของเขา โอ้ย เจ้าแล้วยาว จะได้ยาวแล้วอันนี้นะ จะได้สั้นได้อันนี้นะ โอ้ย ข้าวเดียวแล้วบอเบิ้ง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 ข้าวเดียวแล้วบอโอ้ยสั้นโพด นี่ของเขายาวกว่านี่
ได้เนื้อเดี๋ยวนึงได้สี่แล้วเด้ นะอาม่าไอ้แม่นะไฟสีเออ
จุ่มหมุนเห็นนั่นเด็ก
มองจุ่มแล้วท่า
เห็นแล้วบอก มันยังอะไรขยายอ้าวมันยังอะไรเห็นนะมันขยายให้จางน้อยก็ยากกว่ามันเห็นได้ จางใดแน่ แม่หอยยังละวะโอ้ยเอ็ดไปเลยแม่หอยนะเห็นคู่อันตัวมาสวยสุด เบิ่งเห็นได้มันเบิ่งกัน
ถึงกับมีห่าง มีกันมีห้าว
มันมีห้าวกันไก่มีห้าว
ได้อื่นนึงจะเห็น
ตัดขยับอันนี้นะอันเม่งมาสักอัน
มันไม่ได้เสิร์ฟนี่เสิร์ฟห้างโมดห้าง
ห้างโหดห้างโบด
นี่น่ะมันพ่อเลยเนี่ย นี่น่ะ นี่น่ะ
เนาะอันนี้เนาะ
อันนี้ นั่งห้าง
นี่คือบรรยากาศการเตรียมงานบุญประจำปีของพี่น้องชาวบ้านนาวีทั้ง3หมู่บ้าน วันนี้ไทยบรรยากาศ ให้ท่านทั้งหลายได้เบิ่งได้ชมอีหลายมืออยู่ แต่ละฮอดมืองาน เก็บเจอได้แรงได้
มีการอยู่หรอวะ มึงมาทันเก็ตอันนี้ทันแล้วก็ผลก็คือมีมาจากเธอ
จุดนี้ก็เริ่มจะขยับขยายพื้นที่ เตรียมการเตรียมงานในมื้อแรก มาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศ เพื่อท่านทั้งหลายได้เบิ่งได้ชม ในโอกาสต่อไป คลิปวิดีโอนี้อำลาพาจากเพียงเท่านี้พบพ้อเดี๋ยวใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปเมื่อนี้ไปก่อน สวัสดีครับ